วันนี้ลูกเขยอารมณ์ดีนะคะ อยากอาสาช่วยแม่ยายทำกับข้าว และเมนูที่จะทำวันนี้นะคะ เป็นเมนูโปรดประจำครอบครัวนะ สูตรนี้นะคะ ถ่ายทอดมาตั้งแต่รุ่นคุณย่านะคะ นั่นก็คือเมนูแกงไก่อินเดียนั่นเองค่ะ ซึ่งคุณย่าแอนนะคะ เขาก็ทำกินมาตั้งแต่ยังสาวๆนะ แล้วก็มีการปรับสูตรนะคะ ให้มันเข้าแล้วก็ถูกปากคนไทยมากขึ้นค่ะ
มีเปลือกหน่อยได้ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ทำไมไม่มีพริกกระเทียมนะ
โอ้ยไม่ซีเรียส
ชอบกินไหม
เดี๋ยวผัดมันก็นั่นแล้ว
ชอบกินไหม
กินได้
ทุกคนชอบกิน
บ้า ไม่แข็งขนาดนั้นหรอก
ฮะ ไม่กิน
นี่ขนาดเพิ่งเริ่มทำก็จะตีกันแล้วนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวแอนพามาดูส่วนผสมก่อนนะคะ ตอนนี้นะก็เป็นการเตรียมค่ะ พวกเครื่องสมุนไพรต่างๆนะคะ แม่แอนนะคะก็จะซอยหอมแดงนะคะ แล้วก็จะมีกระเทียมนะคะ ที่เราสับด้วยเครื่องสับมือดึงอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะช่วยให้มันเอ่อเร็วขึ้นนะคะ